โอ้กำลังไข่ครับพี่น้อง
ออกมาแล้วปื้ยพี่น้องว้าดแม่ไข่พร้อม จับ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 
มันไปทางไหนมุดไปใส่ละ
เอา อย่าว่า
นี่แหละมันลงรู
เห็นวะ
โอ้ยมีการจะหนีต่อหน้าต่อตาอีก
เฮ้ย นี่นี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาด ปาเอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ยไข่เต็มท้องเลยปาดงามพร้อม อือหือ
อืม แปลว่ายังมีอยู่ทั่วไปเพียงแต่มันยังไม่ออกมา
สมบูรณ์เลย มันอัน
มันยังไม่อบอ้าวมากพอ
มันยังบ่ทันได้เอาพ่อเนาะ อืม คุณน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหม อือหือ ว้าว เจอแล้วพี่น้องไข่อุ้ยเบิ่ง เต็มท้องแสบคักเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยอืม อันนี้ก็ใส่กระปุก ใส่ ใส่ขวดได้พี่น้องแบบนี้มันจัง เนี่ย ว้า ใส่ขวดแบบนี้ลงไปเลยไปเขาจะไปเบิ่งผู้หนึ่งผู้ใดผู้หนึ่งพอแล้วเขาก็ไปนี่โอ้ยเจออีกแล้วอาจารย์ แสดงว่าเขาสิไปให้อื่นบ่ได้เด้อเนี่ย
ดูดูดู
อุ้ยมาอีกแล้วนี่ค่ะ
อื ม
เอ้
เอา
ย
โอ้โหเอาจะ
พออีกแล้ว สิไปใส่
อ๋อ
นี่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 เอาว่าไปจับเอาแม่ ใส่
เขียดน้อย
โอ้เขียดหน่อยกะมี่ <laughs> ปุ่นไปแล้วเอา
จับดูซิไข่ไหมตัวนี้
เอา เอาจับดู
อืม
จับเบิ้งไข่บ่ โอ
อืมไข่
โอ้โหไข่เต็มท้องครับพี่น้อง
้